สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ ถูกใจสายซิ่งค่ะ ดูดีพร้อมขับพร้อมซิ่งนะคะ จัดทรงลงแม็กเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คันนี้ D-Max สองจุดห้า slx ปี ศูนย์ห้า เกียร์ธรรมดานะคะ ขับดีค่ะ เครื่องเดิมแน่นๆ ทรงสวยพร้อมใช้นะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีเดินนิ่งเรียบไม่ไอไม่ควันนะคะ เกียร์ธรรมดาไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ควันไม่ไหลนะคะ วิ่งปกติค่ะ ช่วงล่างดี คัสซีไม่ผุ กระบะไม่มีผุ มีดิสสองล้อนะคะ แม็กขอบสิบแปด แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ สีสันยังสวย มีวัดบูท มีโลบาร์หลัง หน้าหลังยังเดิมอยู่ค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องยังสวยนะคะ รถโอนได้ปกติเลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามพัน บาทอยู่นครปฐมนะคะ สนใจโทรได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรไปคุยรายละเอียดโดยตรง และนัดหมายล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถกันด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ